สิไปหยังหั่น
จะไปเก็บผักบุ้งค่ะ
เก็บผักบุ้ง เอาไปเฮ็ดหยัง ผัดแกล้มเหล้าติ
ค่ะ
ผัดแกล้มเหล้า <laughs> ไปค่ะ ไปเก็บผักบุ้งกัน
เริ่มโตแล้วตัวเนี่ย
โตแล้ว จะเริ่มจะได้ 1 เดือนแล้ว โตบ่ โตอุยลุยอยู่เนาะ
น่ารักจังเนี่ยตัว แล้วอีกคอกหนึ่งไปไหนแม่
แม่ยิ้มเอาไป
โอ้ มีที่เล่นน้ำกันเนี่ย อ๋อ แม่ไม่ตกน้ำตายแล้วเหรอ
บ่
ไก่น้อยอะ
บ่ตกดอก ลาวฮู้จักเอาวิธีเอาตัวรอด
บินข้ามน้ำข้ามโขง
หันหน้ากล้องไปทางนี้เทื่อใดมีแต่ย้อนแสง
โอ้ มันสู้กับแสง
หันไปทางใดมันค่อยสิบ่ย้อน
ไปทางทิศตะวันขึ้น
ย้อนก่อนมันในเปียง บักนาว บักนาวเป็นน้อยค่ะ เป็นหน่วยอยู่นี่ เป็นหน่วยอยู่ ผู้ใดน้ำบ่มี ฮกกะฮก ฮกกะฮก มีแต่หญ้า มีเงินสิจ้างพี่นางลำมาหลกหญ้าก่อน
ไม่รู้จักชื่อหญ้าหรอก ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่าหญ้า
ฮก ฮก ฮกค่ะ มันแล้งแล้วฮก
ฝนมันโปรยลงมานิดหน่อย
ตกหน่อยๆ มันก็ตกแบบว่าให้หญ้าโป่งเนาะ ให้หญ้างาม
หญ้าสูง เนี่ยแม่ เนี่ย ยอดมันขึ้นบนเนี่ย
นี่แม่ นี่แม่ จังซี่แม่ โอ คือบ่เอา
ยังไงแม่
เนี่ย
อ๋อ อย่างนี้ก็สวยดีนะ นี่ อันนี้ยอดใหญ่
โอ้ติ
เนี่ย นี่นะคะ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ
ยอดใหญ่ๆ อวบๆ
น่ากินมากเลยค่ะ ไปผัดแกล้มเหล้า
คำสุดท้ายนี่แหละ ไปผัดแกล้มเหล้านี่แหละ
แกล้มเหล้านะคะ
เนี่ย ผักกันจองถ้าบ่มีหญ้านี่สิงามอยู่เด้เนี่ย
นี่นะคะ สนใจสั่งซื้อได้ มีแต่ยอดใหญ่ๆ ยอดใหญ่
ๆ กินกับตำส้ม
ๆ อุ้ย มันมีน้ำอยู่นะแม่นี่นะ
มีตรงกลางมันน่ะ
เอาไปเผื่อแม่ลำด้วยไหมเนี่ย
เอาเลยค่ะ กินผู้เดียวบ่แซ่บดอก ถ้ากินตำส้มนะ โอ้ย มันต้องใส่ถุงมือมาเนี่ย หลกหญ้านะ ค่อยสิเฮ็ดได้ มีไหม
มีค่ะ
นี่หญ้า หญ้าฮกฮกค่ะ หญ้าฮก เดี๋ยวมื้อใดมาถางหญ้ากัน <laughs> ทุกปีมีน้ำเต็ม ปีนี้มีแต่หญ้า ผักกันจองมีดอกไป
ยัง ยัง โอ้ มี มีค่ะ มาถ่ายเอาเนี่ย
เอาบ่เอาติ บ่เก็บไปติ แห้งแล้ง แต่มีน้ำอยู่ค่ะ แต่น้ำน้อยน้อย สิย่างไปใส่หั่น นี่ค่ะ ดอกผักกันจอง มีดอกอยู่ อันใบเดียวนี่คือมาบังดีแท้ นี่ มีดอกแล้วเด้อ มีดอกแล้วเด้อ <laughs> เนี่ยโอ้ งามดีเด้เนี่ย หญ้าเยอะ หญ้าเยอะ เงินสิจ้างเพิ่นมาหลกให้อยู่ เบิ่งหม่องบ่มีน้ำต้นน้อยๆ บ่มักผักกันจองหรือ คือบ่เก็บ พีเข้าไปในป่ามันน่ะ หลายอยู่ อุปกรณ์ในการเก็บผัก เจียว นี่ผักกระเฉดน้ำนี่ ตอมันแข็ง นี่ค่ะ ต้องหลกออก จ้างแม่ใหญ่ลำซะบ่ มื้ออื่นเราสิไปหยัง
ไปเก็บเห็ดกับพวกหนูนี่แหละ
โอ้ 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 มื้ออื่นเขาเปิดแล้วบัดใด นี่ค่ะ ดอกผักกันจอง ฟ้ามืดอึมอืออยู่จั่งซี้แหละ แต่บ่ตกดอก แล้งแล้ง แน่ คันว่าหันไปทางนั่น ย้อนแสง หันกลับ
ย้อนแสงเหรอแม่
แม่น หันไปทางกลับบ้านเฮาก็ย้อนคือเก่า
เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันอยู่ที่ตัวกล้องหรือเปล่า
อันที่จริงมันน่าจะไม่ย้อนแสงนะ
โอ้ย นี่เนี่ย ผักอันนี้หลาย โอ้ บ่ยังมันเกิดผักเกษตรน้ำเนี่ย เดี๋ยวสิมาฆ่าผักอันนี้อยู่ ผักกระเทศ ผักกระเทศน้ำ
เอ้า ทำไมแม่ว่าอย่างนั้น
เนี่ย ตอมันแข็งลูก ถ้ามันตายมันหยังเนี่ยมันแทงเฮายามเฮาลงน้ำอ่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเราก็เอามันออกคุณแม่
แม่น
คุณแม่จะไปสนใจมันทำไม เอามันออกเลย มันแทง
เบิ่ง เบิ่ง คือบ่เก็บนี่แม่
โอ้ สวยจัง
พี่เก็บเอาก็ได้เด้ละมัน
ไปทำอะไรล่ะ ไปทำอะไรกิน
ผัดก็ได้ เห็นไอ้ยิ้มมันผัดบ่
เหรอ ไม่เห็น
ผัด พร้อมผัด อุ้ย ผัดนำกันกับผักอันเนี้ย ผักบุ้งน่ะ
ผักบุ้งสวยจัง หนูเลือกเอาแต่ยอดใหญ่นะเนี่ย
แม่นบ่
ใช่
ยอดจ่อยๆ ถึงโคกบ่เอาแม่นบ่
ไม่เอา แต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ ยอดใหญ่มากเลย น่ากิน
ทางนี้บ่ย้อนดีอยู่ทางนี้
ดูนะครับพี่น้อง ไปแม่พอแล้ว
พอแล้วติ
เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ ได้ถุงมาเริ่มเทิ่มเลยค่ะ กิน 7 วันก็ไม่หมด
7 วัน
กิน 7 วันก็ไม่หมด
ย่างก่อน
ไปทางไหน ขึ้นทางนู้นเนาะ ไม่ค่อยตัน ไปค่ะ วันนี้เก็บเท่านี้ละค่ะ เอาไม่
พอแล้ว ตั้งเต็มถุง
เอาไม่เยอะค่ะ
เอาไม่เยอะ
เอานิดเดียว
โอ้ ดอกอันนี้ก็กินได้เด้เนี่ย
ดอกอันไหน
เนี่ย
ยอดเหรอ
สโนดอกมัน ต้นสโนนะที่ดอกเหลืองนะ
โอ้ จ้ะ แต่ว่ามันยังไม่มี
ใช่
มันยังไม่โตเต็มที่ อันนี้มันหล่มบุ๋มลงไปนะ
โอ้ย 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 แห้งก็แห้ง แล้งก็แล้ง โอ้ย <sighs> เนี่ย ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันน่าสิรินๆ แน่เนาะโอเนาะ มันบ่รินนะ มันน่าสิรินแน่เนี่ย
มันก็ไม่รินไม่อะไร
ฮะ
มันไม่ริน ไม่ไทย
แม่นบ่ แต่บ่ตกแม่นบ่ มันน่าอีตกเห็ดเกิดแน่เนาะ เห็ดที่ได้เกิดดีๆ อ้าย เว้าจำนี่ก็เมื่อย
สระน้ำก็แห้งลงแห้งลง
ลอยซ่องเป็ดน้อย
ห้องน้ำก็แห้งลง แห้งลง แห้งลง
นี่ค่ะ ผักได้มา หอบอยู่ค่ะ แหกๆ อยู่ ไปเก็บแบบลูกโอ เอาสวัสดีค่ะ FC ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย